Three, two, one, let's go!
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเลอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงประวัติศาสตร์น่ารู้นั่นเองค่ะ ซึ่งชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงแรกเลยใช่ไหมคะ ที่เราเจอกันในภาคเรียนที่สองครูเลก็หวังว่าเด็กๆยังจะสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะ เอาละค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะยังมาเรียนกันเรื่องสภาพแวดล้อมในอดีตและปัจจุบันกันนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยสังเกตหรือสงสัยไหมคะว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนหรือสิ่งของเครื่องใช้ที่เด็กๆเคยใช้และยังไม่เคยใช้นั้นมีสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงมาจากอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาดูว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมจากอดีตมาสู่ปัจจุบันนั้นมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วตามครูเลไปเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักคำว่าเทคโนโลยีไหมคะ เทคโนโลยีก็คือสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้นจากการประยุกต์เอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประดิษฐ์เป็นสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีในการสื่อสาร การติดต่อสื่อสารนะคะเด็กๆนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ เด็กๆคะในสมัยก่อนเราติดต่อสื่อสารกันได้อย่างไรนักเรียนรู้ไหมคะ อ่าเราจะติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่ห่างไกลเราเนี่ยได้โดยการส่งจดหมายหรือการโทรเลข แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นเพราะเรามีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตไร้สายนั่นเองค่ะและแอปพลิเคชันในการติดต่อสื่อสารกับคนทั่วโลกใช่ไหมคะที่เด็กๆรู้จักกันเช่น Facebook หรือการดูคลิปวิดีโอเรื่องการดำเนินชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศซึ่งไม่ใช่ประเทศเราหรือต่างภูมิลำเนาต่างจังหวัดผ่านแอปพลิเคชัน YouTube นั่นเองค่ะซึ่งสามารถทำให้เราเห็นได้ใช่ไหมคะว่าบนโลกใบนี้มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีอะไรบ้างนอกจากการติดต่อสื่อสาร อ่า นั่นก็คือยานพาหนะใช่ไหมคะ ที่เราเห็นกันได้อย่างชัดเจนเลย ซึ่งสมัยก่อนการเดินทางไปที่หนึ่งจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างนานใช่ไหมคะ โดยการที่เราจะนั่งเรือ เป็นการเดินทางทางน้ำ แต่ปัจจุบันเราสามารถเดินทางได้หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น เครื่องบิน การเดินทางทางอากาศ หรือการเดินทางทางบกโดยจะใช้รถจักรยานยนต์ รถยนต์ หรือรถเมล์สาธารณะ และยังมีการอำนวยความสะดวกให้กับคนทั่วไปคนปัจจุบันนั่นก็คือรถไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถูกพัฒนามาจากความคิดของมนุษย์ทั้งสิ้น เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆนั้นมีการใช้ชีวิตประจำวันที่สะดวกสบายและทันสมัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในอดีตนั้นยังไม่มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีเข้ามา เราจะเห็นได้ว่าผู้คนส่วนใหญ่นั้นจะประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรก็คือการปลูกข้าวปลูกผลไม้ใช่ไหมคะ เมื่อได้ผลผลิตมา หากมีเยอะเกินไป เราก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน แต่ปัจจุบันเมื่อมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีเข้ามา เรามีสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า นั่นก็คือเงินนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่น คุณครู คุณหมอ พยาบาล วิศวกร นักดับเพลิง นักขับเครื่องบินใช่ไหมกัปตัน และอาชีพอื่นๆ อีกมากมายที่นิยมทำกันในสมัยนี้นั่นก็คือการค้าขายออนไลน์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมจากอดีตมาปัจจุบันนั้นเกิดจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มนุษย์พัฒนาขึ้นนั่นเองค่ะ การพัฒนาทางเทคโนโลยีนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะเด็กๆ ซึ่งข้อดีก็คือทำให้เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยมากขึ้นใช่ไหมคะ สามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคลทั่วโลกได้อย่างกว้างขวาง แล้วก็ไร้พรมแดนผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง สำหรับวันนี้ครูเลียก็ขอฝากให้เด็กๆนะคะ ดู YouTube หรือโซเชียลเนี่ยอย่างเหมาะสมหากพฤติกรรมไหนที่ไม่ดี เด็กๆไม่ควรเลียนแบบนะคะ และติดต่อสื่อสารกับบุคคลที่เรารู้จักเท่านั้น เพราะว่าปัจจุบันมีมิจฉาชีพเยอะแยะเลยค่ะ และการพัฒนาทางเทคโนโลยียังทำให้เกิดมลพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถบนถนนที่ก่อให้เกิดมลพิษที่เรียกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุ จุดห้า หรือการทิ้งขยะลงในแม่น้ำทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ น้ำเน่าเสียแล้วก็สัตว์น้ำเสียชีวิตนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมช่วยกันปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ปิดน้ำเมื่อเราหยุดใช้แล้วก็ปิดพัดลม ถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ช่วยโลกของเรานะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็คงจะทราบสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน ก็คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งยังมีเทคโนโลยีอีกเยอะแยะมากมายที่ครูเลไม่ได้กล่าวถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลย และครูเลก็หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ครูเลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย